มันใหญ่คับบ้านคับเมืองจนพวกเราเสื้อแดงต้องออกมาอย่างเงี้ยครับเพราะจริงๆแล้วเขามันต้องเล็กกว่าสภาครับผมศาลเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะใหญ่กว่าสภาได้ครับเพราะสภาเป็นผู้กำหนดรัฐธรรมนูญครับ
แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าศาลเนี่ยรวยไหมร่ำรวยไหมมีฐานะร่ำรวย
อยากจะรู้จริงๆครับว่าศาลเนี่ยมีมี มีอ่าต้อง ต้องแสดงทรัพย์สินเหมือนสสหรือเปล่าซึ่งมันควรจะทำมาตั้งนานแล้วเพราะคนพวกนี้ก็มีข่าวล่ำข่าวลือว่าคนพวกนี้ สามารถซื้อคดีกันได้ทำนู่นได้ทำนี่ได้ก็มีแต่ข่าวล่ำข่าวลือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าถ้าเพื่อความเป็นธรรมนะฮะศาลเนี่ยต้องเหมือนสสครับ เหมือนคนที่ตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามารับตำแหน่งหรือออกจากตำแหน่งควรจะให้ตรวจสอบทรัพย์สินได้ครับผม ขอบคุณครับ